ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีเหรียญของพระอาจารย์สุริยันนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวสมปรารถนานะครับ ปี 2564 เนื้อทองแดงนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ พอดีวันนี้นะครับ พี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ก็ได้จองแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาให้ท่านผู้ชมพิจารณานะครับว่าผมไม่บอกราคานะครับ ไม่บอกราคานะครับ ราคานี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ เดี๋ยวให้ดูผิวเหรียญนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ทองแดง สวยนะครับ สวยคมมากนะครับ การจัดสร้างผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจัดสร้างรุ่นนี้จัดสร้างกี่เหรียญนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนนี้ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ผมขยายให้ดูครับ นะครับ ทด นะครับ เลขยันต์ แล้วก็อันนี้เลขโค้ด เลขโค้ดเห็นชัดไหมครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลข 387 นะครับ ย้ำนะครับว่าเหรียญนี้นะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งให้พี่ชายท่านหนึ่งนะครับ บูชาไปแล้วนะครับ นี่ก็เลยจะขออนุญาตท่านนะครับ มาลงนะครับ ลงเพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อท่านนะครับ นี่เลขโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ เลขโค้ด 387 นะครับ เลขสวยนะครับ เลขสวยมาก ดูนะครับ ดูพระพักตร์ขององค์ท่านนะครับ เห็นไหมครับ ดูใบหน้าของท่านสวยนะครับ คมชัด เหรียญแท้นะครับ แท้ นี่นะครับ ชัดสวยนะครับ องค์นี้สวย สวยมากเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหน้ากบาทนะครับ แล้วก็เป็นยันต์ของหลวงพ่อนะครับ อยู่ย่านกลางนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเขียนคำว่าเจ้าสัวสมปรารถนานะครับ พระอาจารย์สุริยันนะครับ นี่นะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ปี 2564 นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลย นี่นะครับ เหรียญนี้ราคายังไม่แรงนะครับ รีบเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าท่านใดไปเจอ ก็เก็บไว้นะครับ ส่วนของผมนี้มีแค่เหรียญเดียวนะครับ ได้มาเหรียญเดียว นี่นะครับ สวยนะครับ สวยนะครับ ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ อยู่ที่หลักร้อยนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ส่วนเนื้ออื่นนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจนี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับ พญานาค คมชัดนะครับ เหรียญเจ้าสัวสมปรารถนานะครับ แท้นะครับ รับประกันแท้นะครับ นี่ครับ ปี 2564 นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมคลิปหน้าผมจะนำพระอาราธนาพระหลวงพ่อเหรียญอาจารย์ท่านใด ก็อย่าลืมรอติดตามชมกันนะครับ พระใหม่นะครับ ราคาสูงนะครับท่านผู้ชมครับ ทุกวันนี้นะครับ พระสร้างใหม่ราคาโอ้หลักแสนหลักล้านเลยนะครับ ก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ